สวัสดีอีกครั้งครับต้องขออภัยท่านสมาชิกขอยกเลิกคลิปที่ 7 นะครับ ที่บอกว่าตอบข้อซักถามนะครับ เกี่ยวกับที่ถามมาเกี่ยวกับโต๊ดนะครับ ก็ผมก็ ไปเอาไอ้วิดีโอของ โต๊ด แนวใหม่มาลงนะที่ทำไปแล้วนะครับ ลืมลบนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบข้อซักถามนะครับ ก็ขอยกเลิกคลิปที่ 7 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดตอบข้อซักถามนะครับ มีท่านสุภาพบุรุษคนหนึ่งนะถามมานะครับ ส่งข้อความมาถามว่าอาจารย์ครับ ไอ้โต๊ด75 ชุดนี้ตัดด้วยคู่โต๊ด ตัดด้วยคู่โต๊ด เอาโต๊ดมาตรฐานมาตัดด้วยคู่โต๊ดคู่ดับโต๊ดแล้วใช่ไหม ที่จริงตรงนี้ไม่น่าถามนะฮะถ้าไม่ตัดแล้วมันจะเหลือ75 ชุดได้อย่างไรนะครับ ก็ตอบว่าเอามาตัดครับ แต่เป็นคนละชุดกับชุด ตัด3ตัวมาไม่ครบที่ให้ไปนะครับ ผมจะให้ดูชุด3ตัวมาไม่ครบที่ให้ท่านสมาชิกใน YouTube ไปใหม่นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุด389นะครับ ชุดโต๊ะแนวใหม่ไม่ได้เอาชุดนี้มาตัดนะครับ ขอเรียนให้ทราบชุดโต๊ะแนวใหม่ไม่ได้เอาชุดนี้มาตัดนะครับ แต่ทำขึ้นมาใหม่พิเศษนะครับทำขึ้นมาใหม่พิเศษ ซึ่งผมได้เคยบอกแล้วว่าโอกาสถูกมันสูงกว่านะครับ นะโอกาสถูกสูงกว่าตรงนี้นะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบนะ อีกคนหนึ่งท่านสุภาพสตรีนะถามในชุดโต๊ะมาตรฐานนี้นะครับ บอกว่า <coughs> อาจารย์เอาชุดมาไม่ครบไปตัดจาก ชุดโต๊ะมาตรฐานใช่ไหมนะครับ ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ชุดโต๊ะให้ดูแล้วก็ตัดด้วยชุดนี้ให้ดูใหม่นะครับ อันนี้คือโต๊ะมาตรฐานนะครับ120 <coughs> ถ้าไม่เบิ้ลแล้วมันจะมี120หางนะครับ120หางเนี่ย ถ้าหวยออกมาไม่เบิ้ลอย่าง389อย่างนี้นะครับ038อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ค่อนข้างแน่นอน ไม่ใช่ค่อนข้างนะมันอยู่ในนี้แน่นอนเลย ถ้ามันไม่เบิ้ลนะ มันจะอยู่ภายใน120ตัวนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาชุดมาไม่ครบชุดนี้ไปตัดนะครับ <coughs> ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะ ท่านก็เอาชุด โต๊ะ มาตรฐานที่ผมว่าเนี่ยมาตั้งเข้าไว้ ก็นำมาเขียนไว้ให้ครบ120ตัวนะครับ แล้วก็เอามาเลขมาไม่ครบ3หลักเนี่ย มาตัดไปทีละตัวนะครับ ผมจะทำให้ดูอย่างเช่น ตัวที่1นะ03014นะครับ ตัวที่2 124เราก็เอามาตัดนะฮะดังนี้นะครับ014ก็ไปตัว014นี่ครับ แล้วก็ตัดออกไป แล้วก็024ตัดกลับไป สมมติตัวที่3เป็นอะไร ตัวที่3เป็น134นะครับ134แล้วก็ไปดูที่134อยู่ตรงไหนนะครับ 1 3 4อยู่นี่แล้วก็ตัดออกไปนะฮะ ท่านก็ไปนั่งตัดทีละตัวละตัวมันเหลือกี่ชุดนะครับก็ เป็นตัวที่เล่นโต๊ด ถ้าหมายความว่า ถ้าเลขออกไม่เบิ้ลมันอยู่ในนี้แน่ข้อ2ถ้าหากว่าเลขมาไม่ครบ คือเลขตัดเนี่ยไม่ผิดนะครับ มันก็จะเหลือถูกอันนี้ผมจะตัดให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับแต่ ในชุดนี้ผมไม่ได้ลง YouTube ให้ท่านดูแต่ผมทำไว้ในห้องดวงมหาลาภนะครับท่านสมาชิกก็คือเอาเลขมาตรฐานชุดนี้นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ยกชุดตัดมาไม่ครบนี่เข้าไปตัดในชุดมาตรฐาน ใช้โปรแกรมปั๊บมันจะออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็คือเลขมาไม่ครบเนี่ย0 1 4 0 2 4 1 3 4เนี่ยฮะจนถึง289เนี่ยมาตัด ชุดโต๊ดมาตรฐาน สำหรับงวดวันที่16นะฮะตุลาคมก็จะเหลืออยู่47ชุดนะครับ อยู่47ชุดหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเลขออกมาไม่เบิ้ลนะครับ ชุดโต๊ดมาตรฐานนี้ก็จะถูกแน่นอนนะครับ ข้อ2ถ้าชุดตัดเอาอยู่นะครับตัวมาไม่ครบเอาอยู่นะครับ เลขที่ออกก็จะอยู่ภายใน47ตัวนี้นะครับโต๊ดนะฮะถ้าท่านจะเล่นตรงท่านก็ไปกลับเอานะครับ แต่โต๊ดกับตรงนี้ก็ ท่านก็ดูว่าไหนจ่ายมากกว่ากันก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ถามคงไม่ถามอีกนะว่าจะให้เลือกอันไหนท่านเลือกเองนะครับท่านเลือกเองนะครับ ท่านจะเลือกชุดโต๊ด ชุดโต๊ดแนวใหม่หรือชุดโต๊ด ตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าถามผมผมอาจจะเล่นทั้งสองอันก็ได้นะครับผมอาจจะเล่นทั้งสองอันก็ได้ แต่ผมเชื่อโต๊ดแนวใหม่มันจะเหลือเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบดูแล้วเนี่ย มันก็ ทำมาสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่3เนี่ยมันก็ผิดเป็นงวดหนึ่งนะฮะ คืองวดที่ออก083นะครับ ที่ออก083มันผิดไปนะครับ อันนี้งวดที่แล้วก็ถูกนะครับงวดที่แล้วถูก อันนี้งวดใหม่ก็16ตุลาก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าใช้โต๊ดมาตรฐานมาเป็นตัวตั้ง แล้วตัดด้วยเลขมาไม่ครบ3หลัก ก็จะได้ชุดนี้นะครับ ก็เลือกเอากันแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับยกเลิก คลิปที่7นะครับยกเลิกคลิปที่7ที่บอกว่า ขออธิบายขอตอบข้อซักถาม ผู้ที่ถามมานะครับ ก็สรุปว่าท่านสุภาพสตรีที่ถามมาว่าชุดโต๊ดมาชุดโต๊ดแนวใหม่นี่ใช้เลขมาไม่ครบชุดนี้ไปตัดใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่ครับคนละชุดกันนะครับเลขที่เอาไปตัดเป็นเลขคนละชุดกันซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ครับ โอเคครับ ก็ เมื่อกี้นี้ คลิปที่7นะครับก็ผมดันไปเอา ชุดโต๊ดอันเก่าไม่ได้ลบออกจากวิดีโอนะครับเอาไปทำ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่16ตุลาคมครับผม ก็แนะนำให้เล่นโต๊ดเนาะ2ตัวอย่าไปเล่นลงทุนเยอะนะครับจ่ายน้อย สวัสดีครับ